ต้องผูกข้อไม้ข้อมือให้น้องๆ กันแล้วแหละ
ครับ
อะไรนะ
พี่บอล ตื่นตามไม่ได้อีกเหรอ
ไม่ เดี๋ยวปิด
มันเกินไปไหมแบบนี้ เขาจ้างมาก็คืออันเลย
เฮ้ย พี่นี่
เกินไปไหมอะ
ผมไม่อยากกินเลย
ปัด ปัดเยอะๆ พี่
มันไม่จ่ายเลยพี่
ผมไม่อยากกินเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ผมได้มาแล้วเนี่ย
ไหนลาพี่นี่ เวลาตอน
ไลฟ์สดพี่ ไลฟ์สด ไลฟ์สด
ผมใจเย็นไม่ได้แล้วไหม
เฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยวให้เขาพูดก่อน ให้เขาพูดก่อน
เติมเลยเยอะ
อ่ะ เรื่องให้ดูเรื่องนี้
เออ นี่
ไม่หรอก พี่ไม่อยากกินเลย เราเอ็นมันนี่นะ เดี๋ยวเบอร์
วัดไอ้นั่นนี่
ไม่เบื่อ ไม่เบื่อ
ไม่จ่ายเลย ผมใจเย็นไม่ได้เลยเลยไหม เจน แต่งงานกันนะ
โอ้ มีผัวแล้ว อรอไม่ได้แล้วอะ นี่อยู่ในสคริปต์ไหมนี่ อยู่ในสคริปต์หรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้อยู่ในสคริปต์นะครับ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
มึงเล่นดีเกินไป กูตกใจเอเป
แล้วก็ผมขอขอบคุณทุกคนนะครับ ผมมาอยู่ในบ้าน DM ก็ 2-3 ปีมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับ ขอบคุณแม่เกด ขอบคุณทุกๆ คนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมทำหน้าที่ลูกผู้ชายของผมให้ดีที่สุดแล้วนะครับ รักเจนนะ
ถ้ารู้ว่ามีเซอร์ไพรส์แบบนี้ กูขายบัตรสัก 1,500 จริงไหมนี่ จริงไหมแม่
เอ้า รำวง
ไป
เฮ้
อันนี้แต่งงานจริงๆ นะครับ ไม่มีในสคริปต์นะฮะ
Let's go.
เอาแต่งแล้วเว้ย แต่งแล้วเว้ย มีผัวแล้วเว้ย
โอ้ งัดทัง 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 งัด
เดี๋ยว อันนี้คือเรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงครับ